สามด้านมืดเรื่อง Sex ของน้องเหมียวที่คุณไม่เคยรู้ ข้อแรกแมวตัวเมียรักสนุกไม่ผูกพัน รู้ไหมครับว่าแมวเพศเมียเป็นสัตว์ที่ต้องการการกระตุ้นทางเพศสูง เพื่อให้เกิดการตกไข่ โดยปกติแมวตัวเมียจะผสมพันธุ์กับแมวตัวผู้หลาย ๆ ตัว ซึ่งบางทีลูกแมวที่เพิ่งเกิดมา เราอาจไม่รู้เลยด้วยว่าแมวตัวไหนคือพ่อของลูกแมวพวกนั้น ข้อ สอง แมวไม่คบใครยาวๆ แตกต่างจากนกเงือกหรือเพนกวินในคลิปก่อนหน้า แมวไม่มีความสัมพันธ์กับคู่รักระยะยาว หลังเสร็จกิจ แมวตัวผู้และตัวเมียจะแยกจากกันทันที และแมวตัวผู้จะไม่สนใจในการเลี้ยงดูลูกๆของมันเลย ข้อ สาม แมวชอบความซาดิสในช่วงผสมพันธุ์มีหลายครั้งที่แมวตัวผู้จะเข้าหาแมวตัวเมียจากทางด้านหลัง และกัดบริเวณท้ายทอยในระหว่างการผสมพันธุ์ ซึ่งเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้แมวตอนมีอะไรกันเนี่ยเสียงจะดังกว่าสัตว์อื่นมากๆ และผลวิจัยยังบอกอีกว่าโลกร้อนทำให้แมวผสมพันธุ์ถี่ขึ้นกว่าเดิมจาก สอง ครั้งต่อปีเป็น สี่ ครั้งต่อปี และก่อเกิดปัญหาแมวจรจัดอย่างในไทยเอง ลูกแมวตามท้องถนนกว่าแสนตัวเคยมีเจ้าของ แต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยทิ้งตามยถากรรม ถึงน้องแมวจะเป็นคนร้ายๆแต่น้องก็รักทาสนะ อย่าทิ้งน้องกันเลย เรามาช่วยกันทำให้โลกในวันพรุ่งนี้ไม่แย่ไปกว่าวันนี้กันครับ